อ่าครับ สวัสดีครับ ร้านสมชายบ้านบ่อนะครับ วันนี้มีของมาลงนิดหน่อยครับ นิดหน่อยเองครับ นี่หลักๆก็จะเป็นชุดปั๊มฉีดยาแล้วก็เครื่องนะครับ นี่ครับ ลูกค้าที่สั่งจองเอาไว้ผมก็ ท่านใดผมจำได้ผมก็จะเก็บไว้ให้นะครับ ถ้าใด จำไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> พอดีลูกค้าทักมาเยอะมากจนผมงงครับจำไม่ได้ครับ อันนี้รถติดครับไม่ใช่นะ อันนี้ของอยู่ที่ร้านอยู่แล้ว <laughs> ขายเหมือนกันนะครับ นี่ครับเพิ่งเช็คเสร็จนะครับ อ่ะเราพามาดูครับนี่อสุกะนะครับ ปั๊มนิ้วนะ แล้วก็ เอ็ม เอส สองห้าสามมารูนะครับ โอ้ยลูกยางดีอยู่เลยนี่ นี่ครับ นี่ยังแน่นอยู่เลยครับโห แล้วก็มารู อันนี้อะไรอะ รหัส น่าจะ สามศูนย์สามนะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดอะ เพราะหม้อลมเขาจะใหญ่ครับตัวนี้ แล้วก็ เอ็ม เอฟ แปดร้อยนะครับ แล้วก็ชุดปั๊มเคียวตัวแรงครับ บอกเลยนะครับตัวนี้ อ่าปั๊มนิ้วนะตัวนี้ ถ้าใครชอบแรงๆนะ นี่เลยครับ ลูกเซรามิกครับ ไม่ต้องหยอดน้ำมัน แรงมากบอกเลยนะครับพวกปั๊มแบบนี้ครับ มันเป็นปั๊มแรงดันครับ แล้วตัวนี้เป็นของเคียวเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นรุ่น เอ เอช พี สามสิบห้า นะครับ แรงเหมือนกันนะเนี่ยปั๊มนิ้วเหมือนกันนะทั้งคู่เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ชุดปั๊มสามศูนย์สามนะอันนี้นี่ครับตัวมันจะเท่ากันครับสามศูนย์สามนี่นี่ครับ โอเคอันนี้ก็โอลิมเปีย นี่เมื่อกี้ผมไลฟ์สดไปแล้ว แต่ทีนี้มาดูนี่ทีตัวนี้ โอลิมเปียนะ ตัวนี้มาพร้อมชุดสายเลยนี่ ราคาเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับ เพราะว่าผมจำไม่ได้นะครับ มันของมาลงเยอะผมจำไม่ได้ว่า ที บี ซี ห้าศูนย์ห้านะตัวนี้ แรงครับตัวนี้ ชักยาว แล้วก็มารูสามศูนย์สามนะครับป้ายอยู่นะครับ สภาพเก่าเก็บ แล้วก็นี่เลย สามศูนย์สามมารู แล้วก็สองห้าสามนะครับ แล้วก็เครื่องแปดแรงนี่ ลูกค้าท่านใดที่ที่ทักเข้ามาหาเนี่ยครับ ของเข้านะครับแปดแรงเพลาทดนะครับ จี บี สองเก้าศูนย์นะครับ Made in Japan นะครับแปดแรงเพลาทด ติดดีครับตัวนี้ ถังใหม่ครับ เกวัตอยู่ครบเลยครับ มีรอยถลอกตอนเข้าตู้มาเฉยนิดเดียวทารางก็ใหม่มาก แล้วเป็น เอ็ม เอส แปดร้อย พวกนู้น เอ็ม เอส แปดร้อย หนึ่ง สอง สามตัวนะครับ ก็จะมีชุดปั๊ม เคียว อันนี้สามห้าหนึ่งปอกเซรามิกเซรามิกดำนะแล้วตัวนี้ก็เป็นห้าเจ็ดหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ ที่ลูกค้า ถามมา ปั๊มนิ้วเคียวแรงๆครับ ตัวนี้มาแล้วครับ แล้วก็ ซี พี สี่ร้อย โอ้ยนี่ปั๊มนิ้วนะฟังเสียงครับ โคตรแรงครับบอกเลย นี่แล้วก็ น่าจะเป็นคูโบต้าแต่มันเป็นของมารูครับนี่ครับ ตัวนี้ประมาณ สามศูนย์สามครับหม้อโครงใหญ่ครับหม้อลมใหญ่ครับ แล้วก็สามศูนย์สาม สองห้าสามนะครับ แล้วนี้ก็อาอาริมิสึ ใช่เอ้ยของอาซาบ้าโทษทีครับน่าจะใช่ รหัส เอส นะครับอาซาบ้านะจะคล้ายๆกันอยู่ครับ อาซาบ้าโอลิมเปียครับ อ่าตัวนี้เป็นเครื่อง พ่นลมเป่าลมนะครับตัวนี้เป็นของโรบินนะท่านใดทักมาได้ครับของเข้าเลยนะครับ นี่เลยอ่าตัวนี้ เอส พี สองแปดศูนย์ครับนี่ อ๋อนี่ นี่นะ ตัวนี้ก็ของอาริมิสึครับตัวแรงครับ นี่เลย สภาพใหม่ๆเลยครับ ทั้งชุดนะตัวนี้สวยมากครับดูสายดิ แค่ได้สายเดียวก็คุ้มแล้วครับบอกเลยครับ นี่ สายมันนิ่มมากครับบอกเลยครับท่านใดที่เคยเคยใช้สายญี่ปุ่นจะรู้เลยว่ามันนิ่มนิ่มมากจริงครับเนี่ยครับ ใหม่มากครับตัวนี้เหมือนมันเก่าเก็บอะครับป่องยังไม่สุกเลยเนี่ย ยังขาวอยู่เลยอะ แล้วก็ตัวนี้ครับ ชุดแรชุดแรผมครับ นี่ให้ดูให้ดู นี่ครับ สภาพไม่ค่อยไม่ค่อยใหม่ครับไม่ค่อยใหม่เลย หยอกครับ สภาพใหม่มากครับนี่ยังไม่ล้างนะ มีพี่สั่งจองไว้ครับเดี๋ยว รอดูอีกทีว่าหลุดจองไหมนะครับเขาสั่งผมไว้ตั้งนานแล้ว เดี๋ยวดูอีกทีนะครับโอเค ชุดมารูนะครับ สามสามห้านะครับ ชุดกระเช้านะ นี่ยังไม่ล้างนะครับสภาพนี่ยังไม่ล้างนะถ้าล้างโคตรใหม่ครับ แล้วก็สามศูนย์สาม เอ็ม เค ห้าขีดสามนะครับก็ตัวเดียวกับตัวนี้ ห้าห้าศูนย์ ลองสังเกตได้ครับ ต่างกันที่ปอก นิดเดียว สภาพ ไม่ค่อยใหม่เลยครับให้ดูน็อตครับ สภาพไม่ค่อยใหม่เลยครับ นี่ครับ นี่เลยทางน้ำเข้าหนึ่งนิ้วนะ แล้วก็สามสามหนึ่งนะครับ นี่เลยแล้วก็มีแบบ ติดมานิดหน่อยครับสภาพ ไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่ครับ นี่ แล้วก็ชุด กระเช้า นี่ครับ สี่หนึ่งห้า รุ่นใหม่นะให้ดู ทดในตัวครับรุ่นใหม่แล้วชุดนี้ สภาพก็ ธรรมดาธรรมดาครับนี่ครับปรับรุ่นใหม่ครับ นี่ทารางครับ ต่อไป สามสามศูนย์ สามหนึ่งศูนย์แล้วก็ นี่ครับ ยันมากับปั๊มลอยนะโคชิน แล้วก็สี่หนึ่งห้า สามสามศูนย์นะครับแล้วก็ ตระกูลอะไรอะ วาย เอส นะครับ เหมือนโยชิอะไรครับ นี่นะครับ แรงครับตัวนั้นครับ ชักยาว แล้วก็ตัวนี้เป็นของปั๊มเป็นคูโบต้านะครับ แต่ว่าเป็นตัวเดียวมารูนะครับ ปอกดำเซรามิกเหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นตัวเดียวกับรหัส สี่สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ แรงๆนะ ครบชุดนะตัวนั้นอะ ต่อไปเรามาดูชุดนี่ครับ ชุดกระเช้า อ่ะพูดผิด ชุดสายโลนะครับ ตัวนี้เป็นรหัส เอ็ม เอส ห้าพัน นะครับ หนึ่งนิ้วนะ ใครชอบแรงๆชุดนี้เลยครับ นี่ยังใหม่อยู่เลยนะ นี่สแตนเลส นี่ชุมโครเมียมชุบ พูดผิดครับ อันนี้เป็นเหล็ก นี่ไม่ไหม้เลย สายตัวนี้น่าจะสิบมิลนะครับ หนามากครับ นุ่มด้วยครับ สายญี่ปุ่นเขาจะนุ่มมาก ถ้าคนใช้อยู่จะรู้เลย คนละเรื่องกับสายบ้านเรานะ บอกเลยเลยครับ ต่อไปจะเป็นยันม่าดีเซล ชนกับชุดปั๊มนะ นี่ครับ ลูกค้าที่ ทักมาถามว่ามีมาไหมนี่ครับ ของเข้าแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ล้างนะครับ ดีเซลหกแรงนะครับตัวนี้ ดีเซล แอล หก นะครับ นี่ครับ ชนกับชุดปั๊ม ตัวนี้น่าประมาณสี่นิ้วอะฮะ ตัวนี้ใหญ่มากครับ ยังไม่ล้างนะ น่า แล้วตัวนี้เป็น อีบาร่านะครับ ได้มาหนึ่งตัว นี่ครับ นี่เลย หมุนลื่นๆนะครับ ดูนี่ไง แค่หมุนเบาๆนะ เข้าสามออก สองจุดห้า นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เข้าสามออก สองจุดห้า นะครับ หมุนลื่นๆเลยครับนี่ นี่หมุนอยู่นะครับ เฮดมันอยู่ที่ สามสิบ เมตรนะตัวนี้ครับ ตอนแรกผมจะไป กะว่าจะมาชน เดี๋ยวถ้าลูกค้าสนใจผมก็ปล่อยเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่ ต่อไปนี่ครับ ชุดคิวเรสึมาแล้วครับ ตัวนี้เป็นชุดที่เป็นเกียร์เดินหน้าได้นะครับ กับถอยหลังได้นะครับ ของเข้าเลยครับ ชุดก่อนน้องชายผมขายไปแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้เก็บสายอัตโนมัติ แต่ไม่รู้รีโมท ไม่น่าจะมีมานะตัวนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ ใช้ได้เหมือนกันครับ เก็บสายได้เหมือนกันครับ โอเค ตัวนี้ไม่ได้เก็บรายละเอียดนะ เป็นเคียว ห้าเจ็ดหนึ่ง ครับ ตัวนู้น เป็นรหัส ห้าเจ็ดหนึ่ง ปั๊มนิ้วนะครับ ตัวนี้ นี่ แรงครับ ไม่ต้องกลัวครับ เคียว ลูกค้าท่านใดที่ใช้มารูอยู่ลอง ลองมาใช้เคียวแรงเหมือนกันครับ ใช้ลูกสูบตัวเดียวกันนะครับ โอเค